สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หมิวยามพรายกระซิบนะคะ วันนี้หมิวจะพูดเรื่องอาเกี่ยวกับการใช้ดวงยามนะคะ ดวงยามตัวอย่างที่ที่หมิวทำขึ้นมาเนี่ยบางท่านใช้ไม่เป็นนะคะ บางท่านงงเรื่องการโยงภพนะคะ เพราะเมื่อวานพอดีมีคำถามจากน้องที่ ที่ที่ เรียนด้วยกันนะคะเขาเขางงว่าใช้ยังไง เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่หมิวอ่า สอนสอนวิธีการใช้สอนวิธีการดูดวงยามว่าตรงไหนคืออะไรตรงไหนคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดวงยามตัวอย่างกันนะคะ
ค่ะ มิวจะอธิบายนะคะ มิวจะอธิบายให้ให้ วิธีการดูดวงยามนะคะ มิวเขียนยามอัฐการไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ง่ายต่อการ เข้าใจเนาะ ก็คือจุดนี้นะคะ คือยามอัฐการนะคะ คือยามอัฐการนะคะ จุดนี้ นะคะ จุดนี้คือวัน นะคะ ยามอัฐการให้วิธีการดูนะคะ ยามอัฐการ นะคะ ก็คือ จุดนี้ นะคะ จุดนี้คือ วันอาทิตย์ นะคะ จุดนี้คือ ยาม ที่หนึ่ง เพราะว่าในหนึ่งวันมีแปดช่วงยามอยู่แล้วนะคะ วันตอนคืนก็เหมือนกัน ยามอัฐการ วันอาทิตย์ ยามที่หนึ่งนะคะ นี่คือวิธีการดูนะคะ จุด วิธีการดู บางคนอาจจะไม่เข้าใจ อันนี้คือดาวอะไรนะคะ เป็น จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด สิบหก ดวงเลยนะคะ ของวันจนถึง จนถึงยามที่แปด นะคะ นี่คือยามที่แปด นะคะ นี่คือยามที่แปด คือวันยามสิ้นสุดแล้ว ตรงนี้คือยามอัตการ วันเช่นกัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะคะ ยามที่แปด ยาม คือสิ้นสุดแล้วของวันอาทิตย์ ยามที่แปด กลางคืนก็เหมือนกัน ยามอัตการนะคะ วันอาทิตย์ ยามที่แปดเช่นกันนะคะ วิธีการเขียนยามอัตการนะคะ จะเน้นตรงนี้นิดนึง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ วันอาทิตย์ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยดาวอาทิตย์เสมอ ทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็ควรที่จะเขียนยามอัตการไว้แบบนี้เวลา เวลาเขียนดวงยามนะคะ เราไปวันจันทร์ นะคะ วันจันทร์หมิวก็เขียนยามอัตการไว้ให้อีกเช่นเคย เห็นไหมคะ ยามกลางวันและยามกลางคืน วันนี้วันจันทร์เราต้องต้องเริ่มต้นจากดาวจันทร์เสมอ เห็นไหมคะ ทั้งหมดแปดยาม กลางคืนก็เช่นกัน ต้องเริ่มต้นจากดาวจันทร์เสมอ นะคะ จุดนี้ยามอัตการ นะคะ วันจันทร์ จุดนี้คือวันจันทร์ วันจันทร์ ยามที่หนึ่ง ยามที่หนึ่งนะคะ กลางคืนก็เช่นเดียวกัน ยามอัตการ วันจันทร์ ยามที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ยาม ยามอัต ยามอัตการ นะคะ วันจันทร์ ยามที่สอง นะคะ ยามที่สอง กลางคืนก็เช่นเดียวกัน ยามอัตการ วันจันทร์ ยามที่สองนะคะ อันนี้หมิวอธิบายให้สามวันแล้วกันถึงวันอังคาร นะคะ ตอนหนึ่งวันมีทั้งหมดสิบหกดวงยามนะคะ กลางวันแปดกลางคืนแปด จุดสิ้นสุดดวงยามก็คือยามแปด เห็นไหมคะ ยามอัตการ นะคะ ยามอัตการ นะคะ วันจันทร์ นะคะ ยามที่แปด สิ้นสุดแล้ว นะคะ ของวันจันทร์เหมือนกัน ยามอัตการ วันจันทร์ ยามที่แปด นะคะ อันนี้ของวันจันทร์นะคะ ไปดูของวันอังคาร อ่า วันอังคารหมิวเขียนดวงยามมาให้ เขียนยามอังคารให้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ หนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าสาม หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่หนึ่ง เห็นไหมคะ จะต้อง จะต้องเขียนแบบนี้ไว้ ทีนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร เราจะต้อง เริ่มต้นด้วยดาวอังคาร นะคะ เดี๋ยวอธิบายถ้าเป็นวันพุธ อ่ะ เอาวันอังคารก่อน เริ่มต้นดาวอังคารแล้วเราก็ไล่ไป สาม หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า แล้วก็ย้ำตัวเองคือดาวอังคาร เห็นไหมคะ ทั้งหมดที่หมิวเขียนให้ดู นะคะ ถ้าเป็นวันพุธ ก็ให้เริ่มจากวันพุธ สี่ นะคะ เริ่มต้นจากวันพุธ สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก แล้วก็ย้ำตัวเอง สี่ นะคะ เหมือนกัน ของ ตอนคืนก็เช่นเดียวกัน นะคะ เราก็ต้องเริ่มจากดาวอังคาร นะคะ นับ นับย้อนไปเรื่อยๆ อ่ะ สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หก ย้ำตัวเองคือ สาม ตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่ะ จุดนี้ยามอัตการ ยามอัตการนะคะ วัน วันอังคารนะคะ ยามที่หนึ่งนะคะ คือยามที่หนึ่ง กลางคืนก็เช่นเดียวกัน ยามอัตการนะคะ วันอังคาร ยามที่หนึ่งนะคะ เราเลื่อนไปดูเลยค่ะ ยามสุดท้ายคือยามที่แปด เห็นไหมคะ จุดนี้คือยามที่แปด คือสุดท้ายของวันอังคาร จุดนี้คือยามที่แปด คือสุดท้ายของวันอังคารกลางคืนนะคะ ค่ะ ยามอัตการ วันอังคาร ยามที่แปด กลางคืนก็เช่นเดียวกัน ยามอัตการ วันอังคาร ยามที่แปดนะคะ ทีนี้วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ คืออันนี้หมิวหมิวสอนวิธีการดูดวงยามนะคะ วันนี้วันศุกร์เราไปดูดวงศุกร์จะได้อธิบาย วันนี้วันศุกร์ ตอนนี้เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น สมมุติว่ามีคำถามมาให้นะคะ อ่ะ สิบสามจุดสามศูนย์ น เราไปดูซิคะอยู่ตรงจุดไหน สิบสามจุดสามศูนย์ น อยู่ลาภะนะคะ อยู่ลาภะ แต่ถ้าเป็นเวลาสุดท้ายนะคะ อยู่ลาภะ แต่ถ้าเป็นเวลาสุดท้ายให้ปัดนะคะ ปัดมาเป็นภพวินาศ คือต่อภพเสียยังต้องปัดนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเข้าข้างตัวเองนะ เราก็ดู อ่ะ ดาวเจ้าเรือนของวินาศลอยอยู่ภพไหน อยู่ อยู่ตนุ นี่ อยู่ดาวที่อยู่นี่นะคะ อันนี้คือจุดที่หนึ่ง อันนี้คือจุดที่สองนะคะ เราก็ดูซิ ดาวตนุ ดาวเจ้าเรือนคือ อ่า ดาวอะไร ดาวพุธ ดาวพุธลอยอยู่ภพไหน ดาวพุธลอยอยู่ภพมรณะ นี่คือจุดที่สาม ให้เราจดไว้เลยว่าวินาศบวกตนุ บวกมรณะ เราสามารถออกคำพยากรณ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปหมิวสอนเรื่องการอ่านดาว คือหมิวจะลงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่หมิวสอนวิธีการดูหรือสอนวิธีการโยงภพเท่านั้นนะคะ
<laughs> ค่ะหมิวอธิบายวิธีการดูดวงยามแล้วนะคะ ว่าจุดไหนอ่านว่าอะไรตรงตรงไหนคือยามอัฐการตรงไหนยามวันตรงไหนที่ดูแล้วว่าบอกยามที่เท่าไหร่ค่ะหมิวอธิบายให้เรียบร้อยแล้วคือจะเป็นเหมือนกันทุกวันนะคะตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เป็นเหมือนกันทุกวันนะคะแล้วหมิวสอนวิธีการโยงภพให้สั้นๆไปนิดนึงเพื่อที่ง่ายต่อการจำเนาะก็หมิวทำคลิปนี้ขึ้นมาหมิวอยากให้ทุกคนแบบ ใช้ทุกวันถ้าใช้ทุกวันเนี่ยก็คือจะเป็นเร็วแต่ถ้าเกิดว่าอ่าไม่ไม่ค่อยได้จับยามก็คือจะจะงงเองอะค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคือเวลาสุดท้ายถ้าลูกดวงถามเราเข้ามาเราต้องปัดทันทีนะคะอันนี้คือสำคัญมากไม่ใช่หมายความว่าเมื่อกี้เห็นไหมคะตัวอย่างคือพอพบลาภะจะปัดไปวินาศปุ๊บ คือบางบางท่านจะไม่ยอมไปแล้วเพราะว่าเห็นวินาศไม่ได้นะคะเราต้องปัด ต้องบอกเรื่องราวเรื่องนั้นๆไว้เลยนะคะตรงนี้มันเป็นมิติเวลานะคะหมิวก็จะจบคลิปวิธีการดูดวงยามไปแค่นี้นะคะหมิวฝากไว้นิดนึงนะคะว่าถ้าท่านใดสนใจเรียนวิชายามพรายกระซิบโหรทายหนูนะคะติดต่อมาที่หมิวโดยตรงได้เลยเดี๋ยวหมิวจะเขียนรายละเอียดเอาไว้ข้างล่างนะคะหมิวคิดคอร์สละ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย นี่หมิวแถมหนังสือเรียนฟรีหนึ่งเล่มนะคะและเรียนเรียนในกลุ่มปิดนะคะในกลุ่มหมิวมีทั้งหมด คลิปเบื้องต้นอ่ะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคลิปนะคะยี่สิบเอ็ดคลิปสิบสองตอนแต่วันเสาร์หมีจะไลฟ์สดพยากรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีเคสพยากรณ์เยอะๆและจะทำให้ทุกคนเก่งเร็วมีฝากไว้ด้วยนะคะ